กด
โกด
กด
Goat cat
ไม่
ยังไงวะลืม
อะไร ไม่ตรงถ้าใครพูดตรงอ่ะรีบตบ
อ๋อ
มันต้องตรง อ่ะ
ชีส
พิซซ่า
ไอพิซซ่า
ทาโก้
Cat
Cat
ยากอันนี้
เมื่อกี้อะไรนะ
พี่เอโกดพี่เอ
Cat แล้ว cat แล้ว
พี่เอโกดแล้ว
จะทันเขาไหมเนี่ย
ทาโก้
มันเป็นเกมที่ทำให้เกิดสงครามป่าวะเนี่ย
Cat
Cat ได้อะไรวะ
โกดโกดโกด
กดกดกด
โกด
Goat
ชีส
พิซซ่า
ทาโก้เลยป่ะทาโก้
Cat
Cat
อะไรวะ ไม่ทัน
อย่างนี้ไง
อะไรวะ
Cat
โกดโกด
Cat
Goat
โอ้ยจะทันเขาไหมเนี่ย
ชีส
พิซซ่า
ทาโก้
พี่ออกเตรียมตบอย่างเดียวอ่ะ
Cat
โกดโกด
Goat
โอ้ย ไปสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ แค่ทำไมต้องตบหัวเขา
ปาวานปาวาน
ปลาวานมันเป็นรูปปลาวาฬไง
โกดโกด
Goat
นิ้วจะหักกันไหมเนี่ย
ชีส
จะเกิดสงครามไหมเนี่ย
พิซซ่า
ทาโก้ใช่ปะ
แคท
ทาโก้ Cat
โกดโกด
ลุ้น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 
Goat
ชีส
ยังยัง
พิซซ่า เฮ้ย จะหมดอยู่แล้ว
ทาโก้ทาโก้
ทาโก้
อะไรอ่ะ
Cat
โกดโกดโอ๊ย
Goat
ชีส
เอาละ
อ้าว
โอ้โหมีแต่ชีสกับพิซซ่า
พี่อ๋อง พี่อ๋องเราตะลึงอยู่
เออ
อะไรวะ
อะไรต่อ
พิซซ่าพิซซ่า
อะไรวะ พิซซ่าเหรอ
พิซซ่า
พิซซ่าตาใครอ่ะ
พิซซ่า
ทาโก้ Cat
เฮ้ย เริ่มเยอะแล้วเว้ย
โกด
Goat
พี่เอเยอะสุดอ่ะ
ชีส
พิซซ่า
เฮ้ย
ทาโก้ Cat
เฮ้ย
Goat
ชีส
พิซซ่า
ไม่หมดพี่จะหมดแล้ว
เลี้ยงจะหมดแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย ตาใคร
ทาโก้ทาโก้
ทาโก้ มา Cat
Goat
ชีส
พิซซ่า
พี่อ้อม
เฮ้ยหมดเดียว
ได้เยอะทาโก้ทาโก้
อุ้ย
ทำไมพี่อ๋องมี
ทาโก้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไพ่เยอะจังอะ
เอากลับไป
ตาโก้
เฮ้ย cat
เฮ้ย
แคทแคทอ่ะแคท
แคท
โกด
กด
ชีส
เฮ้ยเฮ้ย ไพ่พิเศษไปไหนหมดวะ
พิซซ่า
สองคนไม่แบ่งกันเหรอ
ใครลงคนนั้นลงอ่ะเดี๋ยว
ทาโก้
เฮ้ย
อุ้ยยังหมดแล้ว
แคท
เฮ้ยมีนะ
แคทละ
กด
ใจเย็นหมดแล้ว
ชีส
พิซซ่าอุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ อ่ะเยอะว่ะเยอะหมดละ
เอาเหรอ
เออ
ทาโก้เหรอ
แต่เยี่ยม
เออ
ได้ผู้ชนะแล้วเอาวางไป
ถึงไหนวะ
เออวางไป
ชนะแล้ว
ทาโก้
ทาโก้
เออเอ้ยเอ้ย เอาเอาเก็บไป
ชนะแล้ว
อ้าว
สบายมากตอนนี้สบายมาก
เย้มาก
แคท
กด
อุ้ย
โอ้ยเสียวเว้ย
ชีส
สิ
เดี๋ยวสิ
อุ้ย เอาดิ
ได้เถอะ
พิซซ่า
อันนี้อะไรนะ
เอาดิเอาดิ
ตะโก้เฮ้ย
รอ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 
แคท
ไม่ยอมนาน ไม่ยอมนานนะ
ไม่หมดสักทีอ่ะ
ชีส
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมรอไม่ยอมรอ
เดี๋ยวเอาให้ได้ชนะสองคน
มา
พิซซ่าแล้ว
ก่อน
พิซซ่า
ไม่ต้องถ่ายแล้วก็เล่นให้หมดสิ
เฮ้ย
เล่นทุกคนเลย
มันนานไง
เล่นทุกคนมันจะนานไหม
แคท
นาน
อ้าวอย่างนี้มันก็เยี่ยมหายไปมันก็หายไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่มันก็
หรือต้องวนใหม่
มันก็พูดชื่อ
ไม่
อ๋อ
ไง
ก็พูด
อ๋อ
พูดชื่อ
วนใหม่
อ๋อ
เรื่อยๆไง
ชีส
โกดดิ
อุ้ย
โกดแล้วเออ
เอาโกด
ใจฮอตเอาเก็บไปเลย
โกด
มี
อะไรวะ
เก็บไปเลย
อยู่เป็นเพื่อนหน่อย
หาเพื่อนเหรอ
ใครเยอะสุดอ่ะ
เมื่อกี้อะไรนะ
อ๋อง
ทาโก้ละ
เมื่อกี้โกด
โกดอะไร
อะไร ชีส ใครอ่ะ
ออกมา พิซซ่า
ทาโก้
สติดีๆนะ
Cat
แคทเหรอวะ
Cat
ใช่
แค่สองวันด้วยนะ
ทำไมไม่เยอะอะ อะไรอ่ะ
โกด
โพส
ชีส
พิซซ่า
พิซซ่า
ทาโก้ Cat
แคท
โกด
โกด
ข้ามข้าม